วิธีตรวจสอบทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงผู้เลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อรอรับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่านมือถือ วิธีการง่ายๆครับ วิธีการขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ในการเข้าถึงเว็บไซต์นี้ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำพร้อมกันเลยนะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะแนะนำท่านผู้ชมในการตรวจสอบความเป็นเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงครับ ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านเลยนะครับ ว่าเราจะตรวจสอบอย่างไร ให้รู้ว่าเราจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับ ขั้นตอนไม่ยากเลยครับ แค่หยิบมือถือขึ้นมานะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่เดิมเลยครับ ก็คือ Chrome นะครับ จะเป็นเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับผม จากนั้นก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ อ่ากดบวกหรือว่าอะไรเข้าไปก่อนนะครับ โดยค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บนะครับ อ่า และพิมพ์คำว่ากรมประมงนะครับ โดยใช้แป้นพิมพ์ข้างล่างนี้นะครับ กอไก่รอเรือมอม้ากรมประมงกปรมงนะครับ จากนั้นก็กดค้นหานะครับ อาจจะเป็นเครื่องหมาย แว่นขยายหรือคำว่าค้นหานะครับ อันนี้เป็นโกนะครับ กดขึ้นไปปุ๊บนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ของกรมประมงขึ้นมานะครับ ดับเบิลยู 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 สี่ นะครับ จุด เอฟ ไอ เอช เอช นะครับ fishery dot go dot th นะครับ โอเค กดเข้าไปเลยครับของกรมประมงนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเข้าเว็บไซต์ของกรมประมงนะครับผม จากการเข้าเว็บไซต์แล้วนะครับท่านผู้ชม เว็บไซต์ของกรมประมงนั้น การตรวจสอบความเป็นเกษตรกร เพื่อรอรับสิทธิเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น จะดูด้านล่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมเลื่อนนะครับ เลื่อนค่อยๆเลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปนานหน่อยนะครับ ของกรมประมงอยู่ อยู่ท้ายๆนะครับผู้ชม อยู่ท้ายๆของเว็บไซต์ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป ใจเย็นๆนะครับ อ่า จะเริ่มมีคลังความรู้และข้อมูลตรงนี้นะครับ จะเริ่มมาแล้วครับ คลังความรู้และข้อมูล อ่า จะมีบริการประชาชนนะครับ ถึงส่วนนี้เริ่มดูเลยครับ จำหน่ายสินค้า โอเค ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ดูแลสุขภาพสัตว์น้ำ กฎหมายน่ารู้ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ นี่ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตรวจสอบสิทธิเกษตรกรกรมประมงครับ ตัวนี้เลยนะครับผม แล้วก็จิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งสถานะก็จะขึ้นมาแล้วครับ ตรวจสอบสถานะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมประมงครับ การค้นหานะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้รหัสประชาชน สิบสาม หลักเช่นกันนะครับ โดยการค้นหานะครับ กรมประมงแจ้งว่าเฉพาะบุคคลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงเท่านั้น ซึ่งการขึ้นทะเบียนมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบ ขึ้นอยู่กับบทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ข้อมูลนะครับจะอัปเดตตอนนี้นะก็คือ สามสิบ เมษายน หกสาม ข้อมูลจะอัปเดตอัปเดตทุกสัปดาห์นะครับ โอเคเราก็แค่นะครับ กรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปสิบสามหลักนะครับของท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรทำประมงนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม พ่อแม่พี่น้องกรอกของท่านเลยนะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ โอเค แต่นี้ผมกรอกเลขสมมุติเข้าไปนะครับมันก็จะไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับ แต่หากขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับก็จะพบข้อมูลนะครับผมว่าขึ้นทะเบียนกับกรมประมงอยู่นะครับท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องครับหากของท่านขึ้นนะครับขึ้นว่าขึ้นทะเบียนแล้วนะครับบอกกันด้วยนะครับใต้คลิปนะครับโดยการคอมเมนต์นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับพอดีว่าผมไม่ได้เป็นอาชีพเป็นกรมประมงนะครับแต่มีบอกวิธีให้นะครับ พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับโอเคดูข้อมูลตัวนี้ก่อน ไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนกับกรมประมงหากไม่ขึ้นนะครับท่านก็จะไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ในการทำอาชีพของกรมประมงนี้นะครับ อ่าลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับหากไม่พบข้อมูลนะครับและประสงค์ขึ้นทะเบียนใหม่ในปีหกสามนะครับเขาก็ว่าให้ติดต่อที่สำนักงานประมงจังหวัดหรือสำนักงานประมงอำเภอในพื้นที่ตั้งฟาร์มนะครับ จะมีส่วนของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ชาวประมงทบสามนะครับ น่าจะเป็นประมงทะเลนะครับเนี่ย โอเคก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยนะครับติดต่อที่สำนักงานประมงอำเภอหรือสำนักงานประมงจังหวัดในท้องที่หรือภูมิลำเนาได้เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับท่านผู้ชมสำหรับลิงก์นะครับสำหรับลิงก์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมจะแบบว่าเออไม่ต้องค้นหาผ่าน Google ได้ไหมผมก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็กดค้นหาเพื่อดูสถานะได้เลยนะครับ โอเคไม่ยากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมสำหรับการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมประมงนะครับโอเคท่านผู้ชมครับหากท่านหากท่านพบรายชื่อของท่านนะครับแล้วท่านก็มีรายชื่อกับ ขึ้นทะเบียนกับเกษตรกรกับหน่วยงานอื่นนะครับท่านก็จะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยาแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวอัปเดตใหม่ๆผมจะรีบนำมาบอกให้ท่านผู้ชมเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ